เอาล่ะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น minecraft เอาชีวิตรอด 1.20.4 ep4 นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาปรับแก้ไขฟาร์ม iron golem ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ EP 3 นะครับผมให้มันเสร็จนั่นเอง ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างตรงนี้ ฟาร์ม sugar cane โง่ๆแล้วก็ไอหมอนี่ที่เพิ่มเข้ามา ก็คือคลิป 2 วันก่อนนะครับผมอัดคลิปนี้แล้วก็ผมลืมกดอัด ผมกดอัดไปแค่ 30 นาทีสุดท้ายนะครับผมทั้งที่เล่นไปตั้ง 5 ชั่วโมง ทั้งอาหารทั้งอะไรของผมหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ ซึ่งขอเปลี่ยนก่อน ผมได้ emerald มา 5 ก้อนนะครับผมได้การทำฟาร์ม sugar cane นี้ 3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อัพเลเวลของเจ้าหมูบะเจ้าชาวบ้านตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปคือผมต้องหาหนังสือ ซึ่งตอนนี้ sugar cane ผมก็โคตรร่อยหรอเลย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทานอาหารก่อน ในวันนี้เราจะมาปรับแก้ไขฟาร์ม ไม่เชิงปรับแก้ไขต้องบอกว่าทำให้ฟาร์มเนี่ยมันใช้ได้กันนั่นเองก็คือ การที่เราจะเอาซอมบี้ไปใส่นะครับผมแต่ว่าเราติดอย่างหนึงก็คือเรายังไม่มีเจ้า name tag นั่นเอง เราก็เลยบอกว่าต้องใช้การ AFK แทนนะเนาะซึ่งผมก็คิดว่าผมอาจจะลอง AFK ก่อนสักพักนะครับผมเพราะว่าทดสอบดูว่ามันฟาร์มเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้ก็ต้องปรับแก้ไขอีกที ซึ่งการปรับแก้ไขคราวนี้ผมก็อาจจะปรับแก้โดยการไปทำฟาร์มที่อื่นก่อน ที่ไม่ใช่ตรงนี้นะ แล้วผมก็จะปัก torch ไว้รอบๆด้วยนะครับผมกันแบบว่าพวกม็อบเนี่ยมันแย่ง iron golem เกิดนั่นเอง อาหารไม่มีเลยอะเราเอาขวานไปแล้วกันเนาะส่วนชุดเกราะก็ไม่ต้องเอาไปหรอก ก็ฟาร์มนี้นะครับผมอย่างที่ผมว่ามันน่าจะไม่เวียนหัวตายไปก่อนนะ <laughs> ก็ฟาร์มนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมก็คืออัปเดตจากคลิปที่แล้วเลยก็คือเราเอาซอมบี้มาใส่แล้วมันก็ respawn ไปนะครับผมเพราะฉะนั้นคราวนี้ผมก็จะเอาเจ้าตัวของซอมบี้มาใส่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่นอนนั่นเอง ซึ่งเราก็น่าจะหาจุด AFK ที่เหมาะๆนะ ก็คือไม่แน่อาจจะต่อตัวขึ้นไป 64 สัก 64 บล็อกแล้วกัน เดี๋ยวผมขุดตรงนี้แล้วกันเนาะขุดดินตรงนี้เพราะว่าผมจะได้ขุดดินแล้วก็ขึ้นไปสัก 64 บล็อก นี่ดินผมเต็ม1 stack เรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย นานแล้วด้วย โอ้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเอาอาหารก่อนแล้วกัน เพราะว่าเตรียมพร้อมนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ที่ผมอาจจะโดนเจ้า skeleton ยิงได้ตลอดเวลาเนาะ ไอ้เหี้ย โหสูงไปมันก็ไม่ได้โอเค งั้นแปลว่าผมต้องหา name tag อย่างจริงๆจังๆแล้วสินะ ไอ้กาก ไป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 จะรุ่งสางแล้วคือถ้าเกิดว่าผมไม่มี name tag คือผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยกับฟาร์มนี้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเปลืองคือเปลืองกระจกเปล่าๆอะเนาะแล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะต้องวางไฟให้เยอะกว่านี้ ผมไม่ค่อยอยากจะให้ซอมบี้มันมาเกิดแถวนี้สักเท่าไหร่ ใช่ไหมไอ้พวกหนุ่มฮอตทั้งหลายมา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 เดี๋ยวเรา ก็เอาเป็นว่าเรา ได้เวลาที่จะ ตามหา sugar cane แบบว่าทั่วราชอาณาจักร minecraft ของเรานะฮะแล้วก็ up level แล้วก็หาของมาทำ name tag ทำ name tag เสร็จปุ๊บก็ craft anvil craft anvil เสร็จปุ๊บก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ฟาร์ม iron golem ณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหา ฟาร์มไอ sugar cane ของเรานะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันโตขึ้นบ้างสักต้นหรือยังซึ่งก็ยังไม่โตขึ้นสักต้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่า เรา ออกเดินทางไปที่ไหนสักที่ดีกว่าเนาะบอกว่าออกเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยค้นพบและผมหมายถึงเราจะ ออกเดินทางไปที่ที่ไกลกว่าที่เราเคยไปอะเนาะ อย่างแรกที่เราต้องเอาไปก็คืออันนี้เอามา ไออาหารเอามาให้หมดเลยแล้วก็ พวก water bucket เอามา shovel เอามาอยู่แล้ว dark oak อ่ะอันนี้เอามาโต๊ะ craft เอามา furnace อะไรอีกดีวะ อาหาร เราต้องเอาอาหารไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราตายกันพอดี อาหารแล้วก็ pickaxe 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 กรรไกรไม่ต้องหรอกมั้ง อันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไป emerald ไปด้วยเผื่อไปแลกของกับพวกชาวบ้าน ใช่ครับผมจะไปตามหาหมู่บ้านนี่แหละจุดประสงค์ของผมเลยเอาชุดเกราะไปด้วย จึบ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  ในที่สุดก็ได้ใส่เกราะเต็มตัวสักที แล้วก็ อ่ะแค่นี้แหละ แต่ว่าก่อนอื่นเราคราฟเรือตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าผมจะไปที่ทะเล แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นทะเลจริงหรือเปล่า ซึ่งเราจะมุ่งหน้าใช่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  ไม่แน่อาจจะมุ่งหน้ามาตรงนี้เลยนะครับผมตรงไปเลย ไป ตรงนี้ปะวะ ไม่ใช่ตรงนี้ เจอกันพวก อย่าเพิ่งหายไปนะ พวกมันไม่หายไปหรอกมันเป็นพวกชาวบ้านนะเนาะ ได้เวลาเดินทางนั่นเอง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น กูกดออกทำไม กูกดออกทำไม ไป เดี๋ยว มาตรงนี้ มาตรงนี้ ใช่ นี่อะไรเอ่ย มันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ฉันสามารถเจอได้ในใต้น้ำนะ ถึงยัง เดี๋ยวมาตรงนี้อีกนิดนึง นี่เจอแล้ว มันไม่ควรเป็นสิ่งที่ผมสามารถเจอได้ในใต้น้ำนี่หว่า มันใช่สิ่งที่ผมคิดไหม อยู่นี่ มันอยู่นี่ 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 Ruin Portal เหรอ ใต้น้ำเนี่ยนะ ผมควรลงไปดีไหม ผมเห็นพวกนั้นแล้วผมไม่อยากลงไปเท่าไหร่ แต่ลงไปก็ได้ สภาพประตูเหมือนประตูที่หักออกมา แต่ก็สมบูรณ์ สมบูรณ์ใช้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราไปสำรวจต่อกันเลย อย่าบอกนะว่าเป็นทะเลทราย ถ้าเป็นทะเลทรายนี่คือสวรรค์ สวรรค์ชัดเจน และใช่ครับผมจะไม่นอน ไม่ใช่ทะเลทรายแต่ว่าเป็นชายหาด แล้วก็เกาะเป็นทวีปนะครับผม biome plain ด้วย Acacia นะครับผมอยู่ด้านขวา จะเป็น biome รู้สึกว่าจะเป็น biome เล็กๆเนาะ แล้วก็จะมีแม่สีนวลนิดๆหน่อยๆ คืออยู่ตรงด้านซ้าย แล้วก็อันนี้ก็คือมีน้องแกะนะครับผม แล้วก็ภูเขาสูง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีหมู่บ้านใกล้ๆหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เจอ ruin portal ก็แปลว่าน่าจะมีหมู่บ้านใกล้ๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นถ้ำเล็กๆ เราควรจะล่องเรือไปต่อดีไหมอ่ะ ก็คือตอนนี้นะครับผมเราได้มาเจอทวีปตรงนี้เนาะ ค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าในคลิปกระตุก แต่ช่วงแรกๆของคลิปมันก็จะกระตุกอยู่ดีอยู่แล้วอ่ะ ดูไปนานๆเข้าเดี๋ยวมันก็ไม่กระตุกเองนะครับผม จากคลิปผ่านๆมานะ สวัสดีครับหมู ผมน่าจะคราฟเตียง ผมน่าจะฆ่าแกะตรงนั้นแล้วก็คราฟเตียงเนาะ โอ้ยแต่ว่าถ้ำตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่ ถ้ำตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่มาก เดี๋ยวไว้สำรวจ ตอนนี้ผมยังไม่อยากเข้าถ้ำ ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือผมยังไม่ถูกชะตากับถ้ำเท่าไหร่ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นภูเขา จะเป็น biome savanna เล็กๆนะครับผม แล้วด้านหน้านะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น biome forest interesting อีกแล้ว แต่ว่ามันมี ruin portal อยู่ตรงเนี้ย ก็แปลว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะมีหมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวผมไปสำรวจอีกที ตอนนี้ขอสำรวจตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้น อุ้ยแกะเยอะมากเลย ตอนนี้ขอก่อนหนึ่ง มา ตัวสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวเรามาสำรวจ biome อ๋อ shit ว้าว my god น่าเข้าจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเหล็กปุ๊บเราก็จะไม่เข้าจนกว่าเราจะต้องการถ่าน เห็นว่าข้างหน้านะครับผมมีเกาะอีกเกาะหนึ่งด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสำรวจตรงไหนก่อนดี ด้านหน้าก่อนแล้วกัน ต่อก่อนอื่นผมขอเก็บ sugar cane เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงนั่นเลยแล้วกัน โอ้ยไอ้แท็กจอดเรือยังไงของมึงเนี่ย ต้องลำบากขึ้นอีก แต่อย่างน้อยก็ ว้าว มีไอ้ biome นี่อีกแล้วนะครับผม Cherry Grove เฮ้ย มี Sunflower Forest ด้วย ของดี Sunflower ผมก็แอบตามหาเหมือนกันนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเอามาทำอะไร แต่ว่าที่นี่มันเป็นศูนย์รวม ไม่ใช่ศูนย์รวมสิ ต้องบอกว่าสวนสัตว์มากกว่า ดูดิ ถึงแม้จะมีแค่3ชนิดก็เถอะ แต่ผมก็คิดว่ามันเยอะอยู่ดีอะนะ ส่วนเรื่องหนังเนี่ย ก็เอาไว้ก่อน ผมจะไม่ฆ่าพวกแม่สีนวลตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้ทำฟาร์มทีหลัง แม่สีนวลตรงนี้ยังน่ารักอยู่ เดี๋ยวผมค่อย เรียกว่าการุณยฆาตอะนะ จากการที่เราจะมาทำฟาร์มเหล็กก็กลายเป็นแบบว่าเรามาสำรวจแทน อะไรอะ เราควรจะตั้งว่าอะไรอะ สำรวจ The Series อะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่น่าใช่ แต่ว่าผมไม่มีรองเท้าหนัง ผมไม่เสี่ยงไปดีกว่า ผมไม่ค่อยอยากจะไปเจออะไรพวกนั้นสักเท่าไหร่ ผมห่างจากที่ จุดเกิดผมมา 2,000 กว่าบล็อกแล้ว โอเค ผมระแวงนะฮะ ขอโทษที ไปเลย ไป ไป ไปให้หมดพวกเองเนี่ย ไหนดูซิ เราควรจะพอกันแค่นี้นะ เอาจริงๆ ผมคิดว่าเราไม่ควรจะมาสำรวจไกลขนาดนี้ แล้วอะนะ คือผมต้องก่อนเปิดแผนที่นะครับผมให้มันเป็นรอบๆอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับผม ไม่งั้นมันจะดูแปลกๆ เห็นไหมล่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้อีกนะครับผมที่เราจะสำรวจตั้งแต่ตรงนี้ มาถึงตรงนี้กันเลยนะครับผมตรงเขตของ Bird Forest ตรงนี้ เพราะว่าผมเกรงว่ามันอาจจะมีหมู่บ้านใกล้ๆแถวๆนี้ด้วยนะ แถวๆนั้นด้วยนะครับผม เพราะว่า เห็นว่ามี rune portal เพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีพวกหมู่บ้านก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผม สำรวจตรงนี้ให้หมดเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง บอกเลยว่า spawn point set คือแบบรัวแน่นอน แล้วคอมผมต้องอัปเดตใหม่ก็ผมกลัวจอฟ้ามากเลยตั้งแต่ไลฟ์ไปตอนนั้นแล้วนะครับผมที่ผมไลฟ์ Roblox ไอ้แบบ ไอเทมนั่นน่ะ แล้วผมไอเทม Asylum มั้ง แล้วหลังจบไลฟ์ใช่ไหม ผมค้างแล้วผมจอฟ้าเลย เพราะว่าเอ้ย อันนี้ของดีอีกแล้ว บอกว่าอยู่ดีๆคอมผมก็ค้างเสร็จแล้วก็จอฟ้า ผมก็ตกใจไง เพราะว่าตอนนั้นไลฟ์มันก็ยังไม่ปิดเนาะ ตังหงิดตังหงิดใจแปลกๆ แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมจะอัปเดตก่อนที่ผมจะตัดคลิปแล้วกัน ก็คือ ผมอัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะตัดเลยนะครับผม แล้วก็ลงวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 แล้วก็เรื่อยๆ แต่ผมจะไม่ลงวันอาทิตย์วันเดียวแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าวันไหนผมว่างผมก็ลง แต่ผมเจอ Badland โอ้ my god biome ที่ฉันหาเหมือนกัน ผมหา biome นี้ ตอนแรกผม ไอตอนนั้นนะที่ผมจะทำฟาร์ม iron golem ผมคิดว่าผมจะใช้บล็อกคอนกรีต แล้วคือแบบ โอ้โห ว่าจะหา Badland พอดี แล้วเจอมันพอดี ถือว่าดีเลย ดีเยี่ยม ดีเยี่ยม สุดยอด ถือว่านี่ถือว่าเป็นความโชคดีของผมตั้งแต่เล่น minecraft มา 5 ปีเลยแล้วเนี่ย วันนี้ดิ โอ้โห ของมันต้องมีแล้วดิ แบดแลนด์ได้ข่าวเห็นว่าไม่ใช่ได้ข่าวสิ มันจะมีพวกทองเยอะใช่ป่ะท่านผู้ชม ผมควรขุดทองไปเยอะๆดีไหมอ่ะหรือไม่ควร ผมไม่ขุดดีกว่า อันนี้น่าเป็นพื้นที่ทะเลนะครับผม เดี๋ยวผมใช้ พวกเรือมาสำรวจดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม สำรวจแถวๆนี้ว่ามันมีอะไร ที่ ผมสามารถทำอะไรกับมันได้หรือเปล่า สวัสดีครับบรรณรักษ์ นู่นไปนอนตรงนู้นอีกแล้ว คุยอะไรกันอยู่อ่ะ บุ๊กเหรอ ต้องการใช้4บอกเลย ผมหัวใจลดไปเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ซึ่งอันนี้เผา ได้แค่เนี้ย ผิดหวัง แต่นั้นก็อย่างน้อยก็มันก็ได้มาเนาะ เพราะฉะนั้นเอามาครับ ได้5เล่ม ได้แค่5เล่มเหรอ เอาได้ งั้นก็เอามานี่ 35 11 เล่ม สุดยอด 13 บรรลักษ์ครับ มาแล้วครับ หนังสือ มานี่ดิ ก็ต้องการ เมื่อกี้ผมแลกมาเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ 3ก็เท่ากับว่า เดี๋ยวนะ ผมคำนวณแป๊บ ถ้าเกิดผมใช้นี้แลกไม่ได้ ถ้าเกิดผมใช้นี้แลกมันก็จะอัพเลเวลเร็ว กว่าอะไรอย่างอื่น เพราะมันทำยากอะ sugar cane โตยังไม่โตสักนิดเดียว เราจะต้องเฮ็ดจังได ใช่ เราหาหนังเพิ่มได้นี่หว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหาหนังเพิ่มได้เราก็จะได้เพิ่มอีก17เล่มเลย ไม่ใช่17สิ เคลียร์ กัน แล้วก็จะได้เพิ่มอีก5เล่มนะครับผม 5เล่ม ต้องทำ sugar cane เพิ่มอะ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ sugar cane มันโตเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว ไม่เอาดีกว่า ต้องตัดไปตอนที่ ผมได้ name tag ต้องตัดไปตอนที่ผมได้ name tag ไป ไหน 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 บรรณารักษ์กูอยู่ไหน บรรณารักษ์ บรรณารักษ์ มานี่ดิ โอ้ย ขายซะดี name tag โอ้โห มึงรู้ไหมกูใช้เวลานานจัดๆเลย ไอเวนนี่ มานี่เลย กูต้องตะเวนหาทั้งหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้ โอ้โห สองหมู่บ้านนี้ มึงเข้าใจคนที่ไม่อยากจะไปสำรวจไหมไอเวน มันดีดิ มันนี่ มันนี่ ภูมิใจ โคตรภูมิใจ คือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อย่างที่เห็น ผมใช้เวลา3วันชีวิตจริงในการหา อย่างเศร้า โอ้ยเสียงผ่อน แล้วคือแบบ แอนวิล ราคาแพงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันลงช้าไปหน่อย แต่ว่าคลิปนี้มันทำนานจริงๆ ไอ้พวกเนี้ย คือผมลืมวางเพิ่มเว้ย เพราะว่า ผมรอมันโตอย่างเดียวเลยอะ ได้มาแค่นี้ก็บุญแล้ว อย่างนั้นก็ได้มา1 stack อะ แล้วก็ ผมแลกจน emerald ได้ประมาณ1 stack แล้วก็ดูจำนวนนี้ เป็นจำนวนหนังสือที่ผมทำแล้วเยอะที่สุดที่เคยทำมาเลย แล้วก็ ผมจะทรงผมใหม่อาจจะดูเออๆหน่อย อ่ะ ผมมีฟาร์มเหล็กของตัวเองแล้ว มาดิ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย มึงจะเข้าใจหัวอกคนทนไม่ไหวปะ 3วันน่ะ เฮ้ย เรียบร้อย easy 3วัน วันละ4ชั่วโมงเป็นผลแล้วสินะ โอ้โห จะสังเกตฮะว่า inventory ผมเป็นเหมือนเดิมเลย เพราะว่า ผมยุ่งกับของแบบว่าพวก sugar cane พวกสมุด พวกอะไรอย่างนี้อย่างเดียวเลย ขอบตาดำเลยทีเดียว เยี่ยมไปเลย นี่แหละเหตุผลที่ผมลงคลิปช้า คลิปนี้ผมทุ่มเทจริงๆเพื่อผู้ชมเลยเนี่ย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปหาเหล็กต่อ แหล่งอาหารถ้าถามว่าผมหาจากไหน ก็พวกแกะนี่แหละฮะ แล้วก็ผสมพันธุ์มันต่อ จนพวกมันโตอย่างเงี้ย ผมก็เรียบร้อย ได้แกะแล้ว ได้อาหารแล้ว แล้วก็กินดิบๆ ผมขี้เกียจเผามันเสียเวลา โอ้ย เสียงผ่อนอีกแล้ว ไป นอนเว้ย เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวไปหาเหล็กแล้วก็รีบเอามาเผาเลย เอ๊ะ ตรงนี้ก็ได้นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ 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 จึ๊บ ไอ้กาก แดกเนื้อดิบ แล้วก็ลง ไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมขุดเหล็กจนพอใจเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว ร่องรอยในตำนาน อันนี้มันโต๊ะคราฟในตำนานนี่หว่า ไหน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  มันมีเหล็กอีกไหมวะ มีอีกเหอะขอร้องวันนี้เพิ่งได้4ก้อน นี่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 ด้านบนด้านบน โอ้โห ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาหาเหล็กอะไรแบบนี้อีก เป็นครั้งที่2 3แล้วด้วยซ้ำ มานี่ลงมา 9 9ก็อัดบล็อกได้บล็อกหนึ่งอ่ะฮะ ได้บล็อกหนึ่งแล้วก็มี6เอ้ยพอแล้วนี่ ไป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 กลับบ้านเลย โอ้ย ผมจะไม่มีวันทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว ไม่สิต้องบอกว่าผมจะไม่มีวันทำให้โลกนี้หายอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว่าจะไปไหนเนี่ยโอ้บ้านอยู่นี่ไปตรงนั้น ตาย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  สมองโอ้โห เล่น minecraft 3วันมันไม่ดีอย่างนี้นี่เอง ผมว่าซีรีส์นี้จบ <coughs> ผมว่าซีรีส์นี้จะจบไปด้วยดีนะ เสียงไปแล้วไม่นะเสียงไปแล้ว ใจเย็นๆเส้นเสียงใจเย็นจ้ะ เจ๊ ไอ้นี่ก็จะไปอย่างเดียวเลยเส้นเสียงกู2 anvil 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 คือ anvil มันต้องใช้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 4ต้องการอีก2เอง ต้องขออภัยด้วยฮะที่ช่วงแรกๆคือแบบว่า ผมพูดได้อย่างปกตินะแต่ว่าช่วงท้ายๆผมพูดไม่ค่อยจะ ได้แล้วเนื่องจากว่าตอนนี้ มันได้แล้ว ควรตั้งว่าอะไรดีให้สมกับความพยายามของเรา เรียบร้อย หน้าแมวของเรานะฮะพ่อหนุ่มหน้าแมว มาเดี๋ยวรอตอนกลางคืนเลย โอ้ย เดี๋ยวรอตอนกลางคืนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ เอา name tag นี้นะครับผมไปตั้งให้พ่อหนุ่มหน้าแมวของเรานั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวฟาร์ม sugar cane เดี๋ยวเราจะปรับให้มันดีวันนี้แบบดีมากๆอะ แล้วก็คลิปซีรีส์นะครับผมอาจจะเว้นไว้อีกนานเลยแหละกว่าผมจะ ทำอีกรอบนะครับผมเพราะว่าผมเริ่มจะแบบว่า คิดว่าจะไม่อยากทำแล้วตอนเนี้ย แต่ว่าอย่างไรซะผมก็ทำอยู่ดีอ่ะผมพูดอย่างนี้ไปผมก็ทำอยู่ดี เพราะว่า ในที่สุดก็ ได้สิ่งที่ต้องการมาเนาะ ทิ้งสิ่งที่พยายามไปมันก็ ไม่น่าจะดี บรรลักษ์คนเดียวในนี้ก็ไม่น่าจะโอเคเพราะฉะนั้น มาควรชี้ไปจุดเกิดของเราจุดเกิดของเราก็คือ อยู่ตรงนี้ ใช่มันชี้ไปตรงนี้ ไม่ได้ชี้หน้าเอง โอ้ไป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 เล่นมุกกันมาพอแล้วเดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนเลยแล้วกัน ผมน่าจะวางแผนเอาจริงๆนะผมน่าจะวางแผนให้ดีกว่านี้ก่อนที่จะมาทำฟาร์ม iron golem อะเพราะว่า ทำฟาร์มนี้ ในวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ของเกมต้องบอกว่า ทำฟาร์มนี้นี่ EP 3 ของเกมมันเป็นอะไรที่ไม่น่าทำสุดๆโดยเฉพาะการที่เจอ skeleton 3ตัวคือไม่น่าเจอสุดๆทำไมโลกนี้มันเจอแต่ skeleton เนี่ย กูอยากเจออย่างอื่นบ้างอะ พวก ซอมบี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนไม่เหมือนไม่เอามันตอนแรกนะ ไม่ออกมาวันแรกที่อัดนะ คือวันแรกอะคือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือวันแรกอะครับผมคือผมอัดไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาวันที่2แต่ว่าผมไม่ได้อัดนะเพราะว่า วันที่2ก็มีแต่ว่า สำรวจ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  ก็คือหลังจากกลับมาที่หมู่บ้านนี้แล้วนะครับผมก็ไปสำรวจนู่นสำรวจนี่นะครับผม บอกมาสำรวจหมู่บ้านนี้บ้างนะครับผมสำรวจตรงแถวๆนี้บ้างนะครับผมเพราะมาหาพวก เหล็กพวกอะไรอย่างนี้ด้วยไม่ใช่หาเหล็กดิ มาหาพวกแบบว่า หนังอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ วันนี้ ก็วันที่3ที่ผมมาเล่น แล้วก็ใช่ ซอมบี้หาย อยู่ไหนกันเนี่ย มันหายไปไหนเนี่ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้ว คือมาอะไรกับตรงนี้วะ กูไม่มีที่ไปกันเหรอ คือมึงมานี่ดิ มานี่หน่อยดิมา หืม อะไร เออนี่ระเบิดตัวเองไปซะมึง อะไรอะไรมึงอีกตัวไปไกลๆ ไปไกลๆต้องการซอมบี้ไม่ใช่ต้องการแมงมุมไม่ใช่ต้องการ creeper เว้ย ซอมบี้อะ ซอมบี้ พ่อหนุ่มหน้าแมวกูหายไปไหน กูต้องการ ซอมบี้ ผีดิบะยูโน เจอแล้ว หน้าแมวของเราเรียบร้อยตั้งชื่อให้หน้าแมวแล้วก็มานี่ดิ เดินมาเร็วๆควิกลี่หน่อย นี่ เสร็จแล้ว เราได้แล้วฟาร์มเหล็ก โอ้ย กว่าจะเสร็จ ใช้เวลาเป็นชาติเลยกู มา ไอ้นี่นอนได้ไงวะ มา เดี๋ยวเราต้องทดสอบดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับผมโดยการมาดูห่างๆอย่างห่วงๆ เอาล่ะครับผมก็เอาเป็นว่าใน ครั้งนี้นะครับผมฟาร์มเหล็กเราก็ได้ทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วที่สังเกตก็คือผมได้เปลี่ยนไอ้ตรงจากรั้วนะครับผมเป็นประตูรู้สึกว่าจะเป็นประตูสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้ชื่อประตูชื่อว่าอะไรวะ Open Gate นะครับผมได้เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ ใช่ตอนนี้ก็คือฟาร์มเหล็กเราเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เมื่อกี้ผมลองเอาบล็อกไปอุดทางบล็อกดูนะครับผม3บล็อกที่ปล่อยว่างนั้นน่ะ ก็คือมันจะมีหมูอยู่2ตัวนะครับผม ชาวบ้านอยู่2ตัวที่มันจะ แบบว่าต้องการจะเดินกลับไปที่หมู่บ้านเดิมนะครับผมซึ่ง อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติละมั้ง ผมก็เลยปล่อยมันไปก่อนนะครับผมซึ่ง ผมก็เห็นว่ามันมี iron golem 2ตัวนะครับผมเกิดแล้วก็เลยได้เหล็กมา4ก้อนเนาะงั้นเอาเป็นว่าก็ ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมด้วยนะครับผม แล้วก็โอ้ยเหนื่อย ต้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงทุกๆวัน อะไรต่างๆด้วยนะครับผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมจะลงวันไหนอะเนาะ เอาเป็นว่า จบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายเหนื่อยไปแล้ว